ทีม SKT Cheer จากโรงเรียน สุโขทัยวิทยาคม ความเต็มที่เต็มร้อยอยู่ที่พวกเรา ช่วยเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ
โรงเรียนต่อไปค่ะท่านผู้ชมคะโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมจังหวัดสุโขทัยหรือ SKT Cheer นะคะโรงเรียนนี้ก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะที่พื้นฐานทางด้านยิมนาสติกของนักเรียนเนี่ยดีมากๆในทีมนะคะความอ่อนตัวนี่ถือว่าใช้ได้เลยล่ะค่ะ จะได้จำแล้วต่อด้วยลังกาหลังนะคะซึ่งถือว่ายากค่ะแล้วทำได้พร้อมกันด้วยนะคะ ดิฉันดูแล้วปีนี้สงสัยกรรมการจะเหนื่อยแน่ๆค่ะเพราะว่าน้องไม่ค่อยพลาดกันเท่าไหร่เลยนะคะ อันนี้ถือเป็นท่าที่ความอ่อนตัวนะคะ เพราะว่าการที่ไปยืนขาเดียวอยู่บนมือคนเนี่ย เรื่องยากมากค่ะ ทีมนี้เท่าที่ทราบโค้ชก็เป็นรุ่นพี่มาจากม.รังสิตนะคะมาช่วยทำทีมให้ พลาดไปนิดนึงแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ในการแข่งขันซีคอนสแควร์นี่นะคะเราก็พยายามปรับนะคะให้เข้ากับมาตรฐานสากลทุกๆปีคือโดยค่อยๆปรับนะคะเพราะน้องๆอาจจะไม่ค่อยชินปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งค่ะที่เราปรับวิธีการให้คะแนน ซึ่งเท่าที่ดูในรอบที่ผ่านมาหลายๆทีมนะคะร้องเลยละค่ะว่าโอ้โห ปรับตัวไม่ทันนะคะแต่ว่านั่นเป็นวิธีที่มาตรฐานที่สุดนะคะที่สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นต้นแบบใช้อยู่ การพลาดอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็จะต้องถูกหักแล้วก็หัก รายคนแล้วก็เป็นทีละคะแนนด้วยนะคะ เป็นช่วงจบของโรงเรียนสุโขทัยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร การแข่งขันนะคะ เดินเป็นนักกีฬาเราก็ต้องมีความตื่นเต้นบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะ นี่เป็นช่วงขึ้นพีระมิดของโรงเรียนสุโขทัยนะคะ มาให้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ